มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนูอดข้าวมาหลายปี เทนนิสเปิดใจ 2 สิ่งที่จะทำต่อจากนี้ หลังลาโอลิมปิกครั้งสุดท้ายอย่างสวยงาม 8 สิงหาคม 2567 เทนนิสพาณิภัควงศ์วัฒนกิจ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยในโตเกียว 2020 และปารีส 2024 ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึง 2 สิ่งที่ตนจะทำหลังจากจบอาชีพนักเทควันโดด้วยการคว้าเหรียญทองมาฝากแฟนกีฬาชาวไทยได้สำเร็จแล้ว โดยสิ่งแรกที่น้องเทนนิสอยากทำก็คือ สิ่งที่อยากทำหนูอยากอ้วน หนูอดข้าวมาหลายปี ซึ่งในประเด็นนี้ทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นลงแข่งขันในรุ่น 49 กิโลกรัม ซึ่งถือเป็นพิกัดน้ำหนักต่ำสุดในประเภทหญิง ส่งผลให้เทนนิสจะต้องควบคุมน้ำหนักตัวเองให้อยู่ในระดับแทบจะต่ำสุดตลอดเวลา ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือเทนนิสได้พูดไว้ก็คือหนูจะผันตัวไปเป็นโค้ชเทควันโด เพราะมันคือสิ่งที่หนูทำได้ดีที่สุด ซึ่งสำหรับข้อนี้แฟนๆของน้องก็ต้องรอติดตามกันต่อไปได้เลยค่ะ เพราะแน่นอนว่าตลอดเวลาระยะเวลาที่อยู่ในทีมชาติไทย เธอได้สั่งสมประสบการณ์จากโค้ชเช ชัดชัยเช มาไม่น้อยอย่างแน่นอนค่ะ หนูอดข้าวมาหลายปี เทนนิสเปิดใจ 2 สิ่งที่อยากจะทำต่อไปนี้ หลังลาโอลิมปิกครั้งสุดท้ายอย่างสวยงาม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ